เปิดไปอีก2กล่องนะคะ พร้อมกัน ก็จะได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมีกล่องสุ่มมาใหม่นะคะ ทุกคนเหมือนว่าคนเราเนี่ยนะคะ เหมือนว่าท่านผู้ชมนะคะชอบสุ่มอะไรกันนะคะ ทุกคนเปอร์เซ็นต์การออกนะคะ ทุกคนจะเป็นการสุ่มกล่อง Zanis นะคะ อันนี้เป็นกล่อง25คูปองนะคะ เปอร์เซ็นต์การออกก็สกินถาวรนะคะเป็น 0.95% นะคะ แล้วก็เหรียญ Zanis นะคะ 99.05% นะคะ ทุกคน 25 ครั้งนะคะ 25 คูปอง ต่อไปเป็นกล่อง 5 คูปองนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นโอสกินถาวร 0.95 นะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนหรือฮีโร่หรือชิ้นส่วนสกินนะคะ ทุกคน เป็น 39.76 แล้วก็เพชร 59.29 นะคะ ทุกคน อันนี้มันถ้ากล่อง 5 คูปองอะทุกคนจะเป็นกล่องที่แบบไม่มีเหรียญสกินอะไรนะคะ ทุกคน แต่ถ้า25จะมีเหรียญสกินละทุกคน เห็นไหม คิดว่าหมดเยอะอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูการวิธีการแลกนะคะ ว่าใช้กี่เหรียญนะคะ ทุกคน ใช้ขั้นต่ำคือ 13 เหรียญนะคะ ทุกคน แล้วก็25 แล้วก็ 30 เหรียญเป็นเหรียญ Zanis นะคะ ทุกคน ใครเมน Zanis นี่ก็ต้องลองมาสุ่มกันนะคะ เดี๋ยวลองทดลองเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ ทุกคนว่าจะได้อะไร ลองกล่อง 5 คูปองก่อนนะคะ ทุกคน เอาไปสัก 40 คูปองนะคะ ทุกคน อันนี้ไปกี่กล่องเนี่ย 8 กล่องนะคะ ทุกคน มาดูนะคะว่าจะออกง่ายไหม คือเกลือเยอะมากนะคะ เราเกลือไปหนักมาก ก็คือประมาณนี้นะคะ ก่อนที่แล้วไปกล่องที่25คูปองนะคะ ทุกคนก็จะมีสกินนี่นะคะ เป็นบอร์ดไคนะคะ อันนี้เป็นแบบ Kingdom จะเป็น Gentleman นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น Dumbs Brains นะคะ อันนี้จะเป็น Full of Courage นะคะทุกคน ที่เหลือก็จะเป็นเหรียญ เหรียญก็จะมี1อัน มี2มี5 มี10 แล้วก็มีเยอะสุดคือ25นะคะทุกคน เราเปิดไปก่อน1กล่อง ก็เปิดไปเลยนะคะทุกคน ได้มา1อันนะคะทุกคน ก็คือขั้นต่ำเลย เปิดไปอีก2กล่องนะคะ พร้อมกัน ก็จะได้ โอ้ได้มาอีกก็ได้กล่องละเหรียญนะทุกคน ออกยากอะทุกคนเอาจริงๆ นี่นะคะ กดเปิดไปค่ะ ใกล้มา1อันนะคะ คลิปนี้นะคะก็ได้ เหรียญมา4เหรียญนะคะถามว่าแลกอะไรได้บ้างก็ แลกไม่ได้นะคะทุกคนหรือว่าถ้าใครอยากได้มันก็อยู่ที่ดวงอะทุกคน มันก็อยู่ที่ดวงจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนคือเราแนะนำนะคะว่าถ้าใครอยากสุ่มเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวง ก็ถ้าใครอยากสุ่มก็ไปลองสุ่มกันได้นะคะทุกคนอันนี้อีก สัก4กล่องนะคะทุกคน คือมันออกก็คือออกเลยเงี้ย ไม่ออกนะคะทุกคน เกลือเน้นๆนะคะทุกคน เกลือเน้นๆนะคะอย่าหาสุ่มนะคะทุกคน ถ้าไม่อยากได้จริงๆก็ไม่ต้องสุ่มนะคะทุกคน เจ็บนี้อีกนานนะคะทุกคน เดี๋ยวลูกแก้วนี้กดซื้อลูกแก้วไปนะคะทุกคน เดี๋ยวลองสุ่มลอตเตอรี่กันนะคะว่า ก็เพชรมันเยอะนะคะทุกคนได้มาจากการสุ่มอะไรเงี้ยแหละ ได้เพชรมาอีกแล้ว อันนี้ก็ได้ เลขนำโชคตอนนี้นะคะจะ50แล้ว อันนี้ได้เหรียญนะคะทุกคน ไม่เคยจะได้ฮีโร่กับ skin กับเขาเลยนะคะทุกคน เจ็บบานะคะทุกคน คลิปนี้ก็หมดไปประมาณ กี่คูปองเนี่ยทุกคน ประมาณ100คูปอง200คูปองนะคะทุกคนนี่ก็จนนะคะทุกคนช่วงนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจเดี๋ยวไว้มาอัปเดตข่าวสารกิจกรรม ROV ใหม่ๆนะคะทุกคน